องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือว่าอพวชนะครับตอบรับเพิ่มมาตรการแก้ไขปัญหาและป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ด้วยการจัด Big Cleaning ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคที่มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพสูงบนพื้นผิวที่มีผู้คนมาสัมผัสเป็นจำนวนมากหลายพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานห้องปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เองพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศและเรือนพักนักวิทย์โดยขั้นตอนก็จะนำยาฆ่าเชื้อโรคซึ่งเป็นน้ำยาเจิมคลีนที่สามารถฆ่าเชื้อทั้งไวรัสจุลินทรีย์แบคทีเรียต่างๆรวมทั้งแบคทีเรียที่ดื้อยาได้ถึง 99.99% ซึ่งก็สามารถฆ่าเชื้อและปกป้องได้ยาวนานถึง 30 วันนะครับซึ่งก็เริ่มต้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมเป็นต้นมานอกจากนี้ครับคุณผู้ชมครับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจะมีมาตรการป้องกันเพิ่มเติมกับไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่จัดระบบคัดกรองเบื้องต้นก่อนเข้าชมพิพิธภัณฑ์โดยการตรวจอุณหภูมิร่างกายหากเกิน 37.5 องศาจะถูกคัดแยกไปยังพื้นที่พักคอยพร้อมแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ให้รับทราบนะครับรวมไปถึงมาตรการรณรงค์การล้างมือและใส่หน้ากากป้องกันสำหรับผู้เข้าชมและบรรดาเจ้าหน้าที่และจัดให้มีจุดบริการเจลล้างมือหรือว่าแอลกอฮอล์ในจุดต่างๆเช่นทางเข้าและออกของพื้นที่กิจกรรมนะครับและมาตรการเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดชิ้นงานนิทรรศการจัดให้มีการทำความสะอาดพื้นที่โดยทั่วของพิพิธภัณฑ์โดยเฉพาะจุดสัมผัสที่ประชาชนใช้บริการบ่อยๆด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกชั่วโมงทางที่สุดแล้วก็คือการขอความร่วมมือผู้ที่มีอาการไข้ไม่สบายงดเข้าชมพิพิธภัณฑ์ไปก่อนนะครับตอนนี้เองทางพิพิธภัณฑ์เองมีความจำเป็นต้องปรับเวลาทั้งเปิดและปิดให้บริการเพิ่มมาตรการการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ใช้บริการด้วยนะครับโดยเปิดบริการทุกวันอังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 10 น.ถึง 15 น.ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะ เปิดในช่วงของ 10 น.ถึง 16 น.ซึ่งก็จะรวมถึงวันนักขัตฤกษ์ด้วยนะครับปิดบริการทุกวันจันทร์นะครับซึ่งทางอพวชนั้นยังคงมาตรการนี้จนกว่าภาพรวมเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 นั้นจะลดลงหรือว่ากลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับ